จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ สูตรคำนวณวิ่งบน มาสองตัวมาหนึ่งตัวของเรานะคะก็ผ่านมาแล้วในงวดวันที่สิบหกธันวาคมนะคะท่านผู้ชมสองตัวเลขนะคะที่วิ่งบนนะคะก็จะมาหนึ่งตัวเลขนะคะ เดินผ่านมาแล้วในงวดวันที่สิบหกธันวาคมนี้ทางเราจะนำการคำนวณนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะในงวดต่อมานะคะคืองวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นวิ่งบนของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางวิ่งบนของเรานะคะสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะท่านผู้ชมเป็นแนวทางใหม่ในงวดวันที่สิบหกธันวาคมนะคะจ้ะก็สองตัวมาหนึ่งตัวจริงๆนะคะในงวดนี้นะคะท่านผู้ชม สูตรนะคะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเอาหลักพันบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะคะบวกสองคงที่การคำนวณเลขเด่นในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขแปดและเลขศูนย์ผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะออกสามศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้นะคะเข้าเลขตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมเลขศูนย์ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะ วิ่งบนของเรานะคะ เลขศูนย์นะคะในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะสามตัวบนออกมาแล้วสามศูนย์สามนะคะคืองวดวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมาจ้ะออกมาแล้วนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์ แนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะท่านผู้ชมคืองวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ ทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาเริ่มการคำนวณด้วยกันนะคะว่าวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวของเรานะคะในงวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักพันนะคะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์สองครั้งนะคะท่านผู้ชมก็ได้เลขเด่นหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกสองนะคะได้สามนะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะ สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขหนึ่งและเลขสามนะคะท่านผู้ชมเลขหนึ่งและเลขสามนะคะนี่คือเลขเด่นเดินบนนะคะเลขเด่นวิ่งบนของเรานะคะแนวทางในงวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้จ้ะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ สำหรับแนวทางวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวของเรานะคะคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขหนึ่งและเลขสามนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ